ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเราจะได้เห็นคนโพสต์เกี่ยวกับ Metaverse กันเต็มไปหมด ไหนจะข่าว Facebook ปิดบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้าง แต่ในวันนี้ Facebook ได้เปลี่ยนแนวทางการดำเนินงาน แอดมินคิดว่าน่าจะมี Impact ต่อวงการเทคโนโลยีไม่น้อยเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ซึ่งจะมีประเด็นอะไรที่น่าสำคัญกันบ้าง แอดมินจะสรุปให้ฟังในคลิปนี้กันแบบสั้นๆเลยครับ ก่อนอื่นเลยที่หลายคนจะกังวลก็คือข้อมูลต่างๆที่เราเก็บโพสต์แชร์บน Facebook นั้นจะหายไปหรือไม่ แอดมินบอกเลยครับว่าทางฝั่งของผู้ใช้งานจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน แต่ระวังให้ดีช่วงนี้จะมีคนหลอกเอาข้อมูลของคุณอยู่เต็มไปหมด จากข่าวการเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงานของ Facebook แต่ว่าเปลี่ยนแค่ชื่อบริษัทเท่านั้น ให้ติดตามข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้จากหลายๆแหล่งเพื่อประกอบการตัดสินใจกันด้วยนะครับ
Many Frame กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนี่เฟรม ดอท คอม
สำหรับ Meta ที่ Facebook ได้ประกาศเปลี่ยนแปลงนั้น จะเป็นมากกว่าโลกโซเชียล โดยจะนำเทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ เข้ามาช่วยในการเพิ่มประสบการณ์เชื่อมต่อกับโลก Meta ให้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในโลก Metaverse ผู้ใช้จะสามารถเข้ามาทำกิจกรรม เรียนรู้สิ่งต่างๆได้มากมาย และทาง Meta เองก็เริ่มมีอุปกรณ์รองรับไว้แล้วด้วยเหมือนกัน ซึ่งคอนเซปต์คร่าวๆของ Metaverse นะครับ ก็จะมี Horizontal Home เป็นสิ่งแรกๆที่ Meta จะเปิดให้ใช้งาน โดยจะเชื่อมต่อผ่าน Oculus Quest ทู ที่ตัว Horizontal Home จะเป็นบ้านของแต่ละคน และสามารถเชิญเพื่อนเข้ามาในบ้านเพื่อกิจกรรมต่างๆได้ รวมถึงออกไปเที่ยวดูวิดีโอและกระโดดเข้าสู่เกมและแอปด้วยกันได้ด้วย Messenger วี อาร์ สำหรับแนวคิดนี้มันจะเปลี่ยนจากเดิมตรงที่เราได้ใช้การโทรด้วยเสียงเป็นหลักในสมัยนี้ แต่ถ้า Metaverse เข้ามามีบทบาทมากขึ้น คุณจะสามารถเชิญเพื่อนจาก Messenger เข้ามาร่วมจอยในกิจกรรมต่างๆบน วี อาร์ กับคุณได้ด้วย มากันที่หมวดเกมและกิจกรรมอื่นๆ สำหรับเกมบน วี อาร์ ก็จะมีมาสักพักแล้วในปัจจุบันนี้ แต่อนาคตนั้นจะมีหลายเกมที่รองรับการใช้งาน วี อาร์ มากยิ่งขึ้น ซึ่งข่าวที่น่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งก็คือ Grand Theft Auto หรือคุ้นเคยกันในชื่อ จี ที เอ กำลังพัฒนามุมมองสำหรับ Oculus Quest เพื่อให้ผู้ใช้ได้ประสบการณ์ของโลก จี ที เอ ภาค San Andreas ได้อย่างเต็มที่ ไม่เพียงเฉพาะแค่เกมเท่านั้นที่มีการพัฒนาเพิ่มขึ้น แต่ยังมีในเรื่องของสุขภาพที่ Quest จะพยายามปรับปรุงให้กลายเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ดีที่สุด โดยเร็วๆนี้จะเปิดตัวอุปกรณ์เสริมสำหรับออกกำลังกายโดยเฉพาะอีกด้วย และในอนาคตไม่แน่ว่าฟิตเนสเราอาจจะไม่ต้องไปอีกเลยก็ได้ สำหรับหัวข้อของการพัฒนาทางด้านธุรกิจ ทางด้าน Metaverse ไม่ได้มีเพียงแค่ความบันเทิงอย่างเดียวเท่านั้น แต่จะนำมาประยุกต์ใช้กับเชิงธุรกิจได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องประชุมที่จะมีสภาพแวดล้อมเหมือนกับภายนอก มีอุปกรณ์ต่างๆให้ไม่ว่าจะเป็นกระดานไวท์บอร์ด โต๊ะ และอื่นๆที่ใช้สำหรับการประชุม ที่สำคัญเลยก็คือ Metaverse คงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพราะว่าทาง Meta เองก็ต้องใช้ทั้งกำลังคนเข้ามาช่วยในการเริ่มสร้างด้วยเช่นกัน จึงได้ให้ความสำคัญกับครีเอเตอร์มากเป็นพิเศษ เพื่อให้โลก Meta สามารถสร้างสิ่งของต่างๆได้ในโลกเสมือนจริง อาทิเช่นสิ่งของโต๊ะ เครื่องประดับ และอื่นๆอีกมากมาย และพวกคริปโตเคอเรนซีงาน เอ็น เอฟ ที ก็จะเข้ามามีบทบาทด้วยเช่นกัน จากการที่ Facebook ได้เปลี่ยนแปลงมาเป็น Meta ก็ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมต่อวงการเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก มันอาจจะทำให้เราเห็นโฆษณารูปแบบใหม่ๆบนโลก Metaverse การขายของ การปฏิสัมพันธ์รวมถึงเราอาจจะไม่ต้องยึดติดกับอุปกรณ์พวกคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟนอีกเลยในอนาคต และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ยังคงมีหลายฝ่ายหลายคนสงสัยเกี่ยวกับ Metaverse อยู่ไม่น้อย เพราะด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่อย่างมากสำหรับในยุคนี้ และไม่แน่ว่าถ้าพัฒนาได้เต็มรูปแบบ โลกของเราอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบนิยายเลยก็ได้ สวมเครื่องมือบางอย่างแล้วหลุดเข้าไปในโลกนั้นได้เลย สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่อง Marketing in Secret ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ